ครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็มาเกษตร โอ้โห รุ่น8โกเบเมื่อวานนี้ก็ต้องเอา พักไว้ก่อนครับ เนื่องจากว่าฝนมา เดี๋ยวมาดูตัวนี้แล้วครับ กระบอกบนตัวนี้ ที่ว่าทำให้ไฮดรอลิกร้อนนี่แหละ สรุปแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ได้ของใหม่มา ของใหม่มือสองจากกรุงเทพ เอาอย่างนี้เลย ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไรกันละ ก็จะได้แก้ปัญหาความร้อนไป อยู่ที่ E 200ครับวันนี้ พอดีเลยจะได้ถ่ายตรงนี้ให้ดูหน่อย FC ก็ถามอย่างเลยครับงงๆกับการตั้งแรงดันไฮดรอลิกมันเนี่ย ที่เห็นสีส้มหรือไม่อะไรนะครับเอากระบอกของฮิตาชิ รุ่น2มาใส่กัน เอามา จะได้ นี่ครับเดิมๆเขาจะอย่างนี้นะครับ ทำแคทเดิมๆนี่ครับโครงสร้าง มีสายใหญ่2แล้วก็สาย regulator 2นี่ครับ ง่ายๆสัญญาณ pilot ง่ายๆเลย นี่ครับตั้งตรงนี้นะครับ ผมก็เคยลงคลิปมาให้ดูแล้วครับตั้งตรงนี้วัดตรงนี้ครับ500 psi สำหรับ regulator ตัวบนเนี่ย ไม่มีผลนะครับขันเข้าขันออกเนี่ยเอาไว้ประมาณสักแค่นี้พอแต่ตัวที่ตั้งจริงๆคือตำแหน่งถัดลงมาเนี่ยครับ เห็นไหมครับลูกนอกลูกใน ขันเข้าแรงครับของแคทนะฮะ <laughs> ทีมงานโทรมาถามผม2รอบแล้ว เนี่ยเอาเลยดูคลิปนี้กันไปเลย นะครับ ขันเข้าแรงครับฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับ <laughs> สลับกันกับโคมัตสุในคลายออก อันนี้ขันเข้าครับขันเข้า นี่ปั๊มเดิมๆของเขา โอเคนะครับ ตัวถัดมาเนี่ยครับ POV เห็นไหมครับอันนี้ ผมเจาะตรงนี้เลยนะครับเจาะแล้วก็ปรับสกรูลงมาที่ฝานี้ได้เลย สำหรับวัดแรงดันนะฮะแรงดัน POV ก็ตำแหน่งนี้ครับ ตามที่สายออกมา เห็นไหมฮะ ถ้าใครสนใจแนวนี้ก็ได้ครับเนี่ยนี่ตอน อันนี้ทำเป็นเกลียวขันลงมาเลยครับ ขันยัดลงมา นี่ก็ง่ายดี นะครับ ตอนนี้ก็เปิดไปที่500แล้วล่ะครับ500 psi เท่ากับสัญญาณไพลอตตรงนี้เลย อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วครับ ง่ายๆครับ ถ้าของแคทเนี่ย เวอร์ชัน2 แคท320นี่ก็ทรงเดียวกันนี่แหละครับ ปรับแต่งตรงนี้ได้เหมือนกัน ข้างบนก็เป็นปลั๊กวัดแรงดันสูง ลูกซ้ายขวาทั่วไปครับ โอเคนะครับสำหรับ FC ที่ถามมา วันนี้งานวันนี้ก็พอดีเลยครับ อยู่ในร่ม อำเภอเกษตรวิสัย ถือโอกาสทำงานในร่มเนื่องจากพายุเข้าสัก 2-3 วันนี้ ก็มี งานติดพันอยู่2งานนะครับ แต่อยู่กลางแจ้งนะครับ เดี๋ยวรอให้ฝนเบาก่อนเดี๋ยวจะไปประกอบให้นะครับ อันนี้ก็จะยกใส่แล้วก็จะทำการตรวจสอบวัดแรงดันกันอีกทีหนึ่ง ปรับแต่งกัน สำหรับไอ้เจ้าตัวแคทคันนี้ อากาศดีเลยครับวันนี้เบาๆ กับเพื่อนเก่าแคตเตอร์พิลล่า <laughs> ตัวจริงเสียงจริงของเขาครับ ยังเก๋าอยู่เลยครับ แคทตัวนี้ ยังเก๋ายังเก๋าครับ แนะนำมีตรงนี้ให้ด้วยนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ที่ว่าน้ำมันรั่วตรงนี้ ก็จะมีโอริงอยู่ข้างในนี้นะครับ เป็นแกนกดเข้ากดออก ทั่วไป นี่ครับ เปลี่ยนโอริงข้างในนี้ได้ ถ้าแกนสึกก็เปลี่ยนแกนครับ เปลี่ยนขาวๆอยู่นี่นะฮะ นี่อย่างคันนี้ก็รั่วครับแล้วก็จะทำการเปลี่ยนให้ เพราะเห็นมี FC โทรมาถามนะครับ นี่ครับ ถอดสลักออก แล้วก็จะมีน็อตยึดตรงกลางนี่ครับ ถอดออกเปลี่ยนได้เลย ครับ ง่ายๆครับ ตัวนี้ง่ายๆ เห็นไหมฮะ ถอด สลัก ถอดนี่ถอดนี่ออก แล้วก็ถอดตรงนี้ก็จะ เปลี่ยนได้เลย โอเคครับ ปิดคลิปนี้กันตรงนี้นะครับ ตัว E 200วันนี้ มาที่ผลพลัมแล้วครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกัน ขอบคุณท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากขอโทษ บางท่านนะครับ ที่ช่าง ค่ายสอนสังหารไม่สามารถรับโทรศัพท์ทัน <laughs> อย่างเมื่อวานก็วุ่นทั้งวันครับ ประกอบมอเตอร์ เนื่องจากโอ้โหแลบหน้ากันครับ ก็จะเสร็จก็เป็นทุ่มหนึ่ง ก็เหลือแค่ติดตั้งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม